สวัสดีค่ะ มาแล้ว เวิร์คพ้อยท์ เปิดตัวพิธีกรใหม่เสียบแทนกัน กันตถาวร ลุ้นกันมาอยู่หลายวันว่าพิธีกรคนใหม่ของรายการร้องข้ามกำแพงจะเป็นใครล่าสุดวันนี้เฉลยแล้วนั่นคือซีศิวัฒน์นั่นเอง โดยล่าสุดซีได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า วันพฤหัสบดีนี้ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีพบกับความสนุกสุดฮาในรายการร้องข้ามกำแพง ไปพร้อมกับพิธีกรซีศิวัฒน์และกองทัพซุปตาร์ ที่จะทำให้คุณว้าวแบบจัดเต็มแน่นอน แฮชแท็กร้องข้ามกำแพง แฮชแท็ก The Wall Song วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที แฮชแท็ก เวิร์คพ้อยท์ เวิร์คพ้อยท์ ยี่สิบสาม แฮชแท็ก ซีศิวัฒน์ ท่ามกลางคอมเมนต์ที่แฟนๆให้กำลังใจมากมาย ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ